지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ กับช่วง Bus and Truck Buyer Guide ค่ะ ตอนนี้นี่ได้ข่าวมาว่าพี่หมอแอบกระซิบแพรมาค่ะว่าช่วงนี้พิเศษนิดนึงตรงไหนคะพี่หมอคะจุดพิเศษยังไง
ใส่ไข่ครับ
อ่ะ จบเลยค่ะใส่ไข่พิเศษสิพี่หมอต้องพิเศษ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าสำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องที่เกี่ยวกับการแข่งขัน
ค่ะ
วอลโว่ ฟิววอทซ์ คอมเพทิชั่น 2012 นะฮะ
ค่ะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันเกี่ยวกับอะไร
แข่งประหยัดน้ำมันครับผม
ค่ะ
สำหรับการแข่งประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าทาง วอลโว่ เขาจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วนะฮะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
อ๋อค่ะ
และคนไทยก็สามารถที่จะไปร่วมการแข่งขันด้วยแต่ว่า
อ่า
ในรอบที่ 1 ที่ 2 เนี่ยเป็นทางเกาหลีนะฮะที่ได้แชมป์ไป
อ๋อแสดงว่าคนไทยนี้ก็มีการเข้าร่วมเหมือนกัน
นะฮะ ครับผมสำหรับปีนี้นะครับในรอบสุดท้ายเนี่ยที่พี่ไปมาเนี่ยต้องบอกว่าทางคนไทยเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาก
ค่ะ อ่าแน่นอนคนไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
ครับผม ในการแข่งขันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเขาจะใช้รถ
ค่ะ
FM 13 นะฮะ 400 แรงม้าเพื่อใช้ในการแข่งขัน
ค่ะ
แล้วก็มี 2 เขาเรียกว่าเป็นการแข่งขัน
อืม
2 รอบด้วยกัน ทั้งรถที่บรรทุกน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็ไม่บรรทุกน้ำหนัก
อืม
เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ต้องบอกว่าระหว่างการแข่งขันเนี่ยนะเข้มข้นมากเลยทีเดียว
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยจาก รอบแรกนะครับทั้ง 4 ภูมิภาคด้วยกัน
ค่ะ
73 คนจนเหลือ 24 ท่านเท่านั้น
โอ้โห
แล้วก็มาวันนี้เหลือเพียง 1 ท่าน
โหเรียกได้ว่าแบบ หัวกะทิมาเลยมันๆมาเลยอย่างนี้เลย
ครับผม ใช่นะฮะนี่ต้องบอกนิดนึงไปที่ปราณบุรีนะฮะ
อ
บรรยากาศแล้วก็การแข่งขันสนุกสนานมากมายเลย
ื ม
รวมทั้งถึงได้ไปสัมภาษณ์ด้วย
อ๋อสัมภาษณ์ใครมา
นะฮะทางคุณชาร์คมิเชลนะฮะซึ่งเป็น
ค่ะ
president เลยนะฮะนี่นะฮะรูปร่างหน้าตานะฮะหล่อเหลาเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่ สำหรับบรรยากาศในงานเนี่ยผู้ชนะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งมากเลยนะฮะเพราะว่าทำอัตราที่น้อยมากก็คือ 3.9 เอ้ย 3.98 ครับขออภัย
อืม
ซึ่งดีกว่าปีที่แล้วด้วย
อ๋อเรียกได้ว่าแบบ ล้างเวลาเก่าไปเลยใช่ไหม
ครับผม และสำหรับการแข่งขันเนี่ยนะไม่ใช่แข่งขันในประเทศไทยแล้วจบ
ทำสถิติใหม่ ค่ะ
คนนี้แหละจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปทำการแข่งขันที่ณนครเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียด้วย
โอ้โห
ในรอบชิงชนะเลิศเพื่อเฟ้นหาสุดยอดของระดับเอเชียแปซิฟิก
อืมก็เรียกได้ว่าทั้งแบบเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ระยะทางนี่จะรวมๆแล้วก็ประมาณ 20 กว่ากิโล
โหเยอะเหมือนกันนะ
ครับผมแข่งกัน2รอบก็คือ ทั้งบรรทุกน้ำหนักแล้วก็ไม่บรรทุกน้ำหนักนะฮะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ชนะนี่ต้องบอกนิดนึง เป็นคนที่ค่อนข้างที่นี่ไปสัมภาษณ์มาแล้วด้วย
อ่าอ่า
สุขุมมาก
โอ้เรียกได้ว่าแบบเหมือนกับว่าคิดอย่างนี้
ครับผม ใช่นะฮะ
เลยชนะไง
แล้วต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณปริญญารุจิปัญญานนท์นะฮะจากหจก.ต้นเกตุปิโตรเลียม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศต่างๆเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนุกมากแล้วก็ขับเคี่ยวกันเข้มข้นกันมากขนาดไหน
อืม ค่ะ อือหือ
เชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีอะไรที่พิเศษเหมือนกันนะฮะเพราะว่าข้างหลังของผมนี่เขากำลังจะทำการเปิดนะครับเขาเรียกว่าการแข่งขัน ฟิววอทซ์ คอมเพทิชั่น 2012 ของทางบริษัท วอลโว่ กรุ๊ป ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะเป็นสนามสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับที่จะเฟ้นหายอดนักขับนะครับจาก 73 ท่านตลอดทั้ง 4 ภูมิภาคในประเทศไทยนะครับให้เหลือเพียง 24 ท่านเท่านั้นนะครับที่จะนำไปแข่งขันนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะครับและเราจะมาชมกันเลยนะครับว่าทางข้างหลังของเรานั้นเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาอยู่ที่สถานีปล่อยรถนะฮะ สถานีนี้จะเป็นสถานีสตาร์ทแล้วก็ finish เลยนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันนะฮะก็จะได้ใช้รถนะครับ FM 13 400 แรงม้านะครับจะได้ขับทั้งหมด 2 รอบด้วยกันนะครับก็คือว่ามีรถบรรทุกน้ำหนักกับเป็นรถเปล่านะฮะสำหรับรถบรรทุกน้ำหนักนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะอยู่ด้านหลังของเรานี่นะครับผมไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดกำลังปล่อยนะครับ V6 V5 ก็เตรียมตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันเลยครับ
บริษัท วอลโว่ กรุ๊ป ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถบรรทุกและรถโดยสารขนาดใหญ่ภายใต้ชื่อ วอลโว่ ในประเทศไทย ได้เดินหน้าคัดตัวแทนนักขับประหยัดน้ำมันในรายการ ฟิววอทซ์ คอมเพทิชั่น 2012 เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าชิงชัยในระดับภูมิภาคเอเชีย ณ นครเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ การแข่งขัน Fuel Wash Competition เป็นการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับรถประหยัดน้ำมัน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย และมีวินัยในการขับขี่ และมีจุดมุ่งหมายเพื่อรณรงค์และกระตุ้น ให้ผู้ขับขี่รถยนต์ได้ตระหนักถึงการขับรถให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน อันเกิดจากการใช้พลังงานในภาคขนส่งทั่วโลก มิสเตอร์ชาร์ค มิเชล ประธานกรรมการบริษัทวอลโว่กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่ามีผู้สมัครเข้าชิงชัยเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยทั้งสิ้น 73 คน และจากผลของการคัดเลือกรอบแรกที่ผ่านมา ได้สะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นผลจากการรณรงค์การขับขี่อย่างปลอดภัยและประหยัดพลังงานอย่างจริงจังตลอด 3 ปีที่ผ่านมาทำให้พนักงานขับรถทุ่มเทกับการฝึกซ้อมเพื่อเข้าชิงชัยในครั้งนี้ และมีการพัฒนาขึ้นจากเดิมอย่างมาก Fuel Watch Competition เป็นกิจกรรมที่บริษัทวอลโว่กรุ๊ปจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 3 เพื่อค้นหานักขับรถบรรทุกหัวลากวอลโว่ที่มีวินัยในการขับขี่ โดยเฉพาะเป็นการประหยัดต้นทุน สร้างผลกำไรกลับคืนสู่ผู้ประกอบการได้โดยตรง และที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่และการรักษาสิ่งแวดล้อม ผู้ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย จะได้เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์นักขับรถประหยัดน้ำมันระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศออสเตรเลีย และยังได้รับรางวัลมูลค่ากว่า 500,000 บาทอีกด้วย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ทำการแข่งขันมาตลอดทั้งวันนะครับ ทางบริษัทวอลโว่ก็ได้ตัวแทนของประเทศไทยนะฮะที่ไปแข่ง ประหยัดน้ำมันนะครับ หรือ Fuel Watch Competition 2012 ณกรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ผมก็มาอยู่กับผู้ที่ชนะเลิศได้รับรางวัลนี้แหละครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับรางวัลนี้ฮะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ
เรามีเทคนิคยังไงครับที่ได้รับรางวัลฮะ
ก็เหยียบคันเร่งให้เบาที่สุดนะครับแล้วก็
อ๋อฮะ
รักษาเวลาให้ดีที่สุด
แล้วยอดอัตราของเรานี่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
สามจุด สามจุดไม่น่าจะ3.9กว่ามั้งครับ9กว่า8กว่า
ก็แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่ง Fuel Watch Competition 2012 นะฮะณกรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียครับผม
ครับรู้สึกดีใจครับและจะทำให้ดีที่สุดครับ
แล้วเราได้วางแท็กติกหรือว่ามีการพัฒนาต่อเนื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อาจต้องไปฝึกขับให้มากกว่านี้ครับให้หนักกว่านี้อีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ชนะได้รับรางวัลนะครับแข่งประหยัดน้ำมัน Fuel Watch Competition 2012 ครับคือคุณพี่ปริญญานั่นเองนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมไปกับภาพบรรยากาศนะครับการแข่งขัน Fuel Watch Competition 2012 นะฮะสวัสดีครับ
โอ้โห เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะพี่หมอคะสำหรับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยสนุกครึกครื้นนะคะ
ครับผม
ถึงว่าพี่หมอไปคนเดียวนะคุณผู้ชมไม่ชวนแพรเลยแอบน้อยใจเพราะรู้ว่าจะสนุกอย่างนี้นี่เอง
นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทวอลโว่ด้วยที่เขา
ค่ะ
ได้ผมก็ได้รับเกียรติให้
จัดกิจกรรมดีๆ
จัดกิจกรรมดีๆนะครับผมเพื่อเฟ้นหายอดนักขับนะครับประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
วอลโว่ ฟิววอทซ์ Competition 2012 นะฮะเราได้แล้วครับผู้ชนะเลิศ
อืม ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ต้องส่งใจนะฮะไปเชียร์ด้วยนะฮะวันที่ 7 พฤศจิกายน
แน่นอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ค่ะ
นะฮะ 2012 นี้นะครับกับคุณปริญญารุจิปัญญานนท์นะฮะจากหจก.ต้นเกตปิโตรเลียม
สำหรับวันนี้เนาะพี่หมอก็มีข่าวดีๆแล้วก็ข่าวสารใหม่ๆเนี่ยมามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันหรือว่าจะเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะเกี่ยวกับรถเนี่ยก็มีมาให้ชมกันเนาะตอนนี้ก็
ใช่ แล้วก็รถใหม่โฟตอนมิกเซอร์นะครับ
ค่ะพอหอมปากหอมคออาทิตย์หน้าก็ยังมีมาใหม่อีก
ครับผม
เรื่องราวดีๆเนาะเราก็จะคัดสรรมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันค่ะ
ก็ สามารถติดชมรายการด้วยนะฮะหรือว่าส่งรายละเอียดต่างๆหรือร่วมมาสนุกกับเราได้นะฮะทาง
ค่ะ
SMS นะฮะ 4642104 นะครับผม
ค่ะ
ก็พบกับเรา
สองคน
2คนนะฮะเป็นประจำนะครับปลาหมอแล้วก็น้องแพร
ค่ะ
ในรายการ Bus and Truck Club นะครับทุกวันพฤหัสบดี 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทาง a d d i s i Channel PSI ช่อง
ค่ะ
65 สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศต่างๆนะครับของ Volvo Fuel Watch Competition 2012 ครับผม สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ